เกมกาก ไม่มีในเกมนี้แน่นอน แล้วเรามาสร้างตัวละครดูซิว่าการเอาชีวิตรอดในเมืองซอมบี้จะต้องเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ดูจากความกำยำแล้วก็ความผอมเพรียวแล้วนะครับ ความแข็งแกร่งแน่นอนครับ มีให้เลือกสีผมด้วยแล้วผมจะเลือกสีขาวเพราะว่ายิ่งขาวเยอะยิ่งประสบปัญหาการสร้างชื่อตัวละครในเกมนะครับ J C D เจ C D รู้ไหมครับ ย่อมาจากอะไร มีกระบองไม้ของตุงตุงเสือฮูล่ะกับยาผ้าพันแผลนะครับ โอ้โห มาหลอกหลอนในเกมนี้นะครับ แล้วก็สังหารซอมบี้ไหนไหนไหนอยู่ไหนไหนโอ้โห ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อยู่นี่ เราต้อง stealth ครับ เราต้อง stealth stealth แบบ ตีปัง โอ้โห ทีเดียวหาย โอเค ในซอมบี้มีเชือกด้วยนะครับ เวลาเราเบื่อเบื่อเราก็เอาเชือกมาผูกคอเล่นนะฮะ ก็เกมนี้ไม่มีเนื้อเรื่องเกินมั้ง ไม่รู้นะครับ อยู่ๆก็ โดดลงมาในเกมนี้เลย <laughs> ไม่รู้ว่ามีเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับ เก็บบลูเบอร์รี่นะฮะ เวลาหิวๆก็กินบลูเบอร์รี่ โอ้ย โบนัสรายวัน แจกของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันที่ 28 แจกปืนด้วยนะครับ สงสัยจะเอาปืนไปเล่นกัน อะไรอะ มีซอมบี้อยู่ในบ้านเราด้วยนะครับ โอ้ตรวจสอบบ้าน แต่มีซอมบี้เราต้อง stealth นะครับ stealth มันไม่เห็นหรอก เราแอบแอบเฮ้ยเห็นได้ไงอะโอ้ทำไมตัวนี้ตีสองทีตาย ก็พออยู่ได้นะ แต่เราต้องทำความสะอาดแน่นอนครับ เราต้องหรูหรากว่านี้ พื้นที่มันต้องเป็นแบบคฤหาสน์อ้าว แล้วของเยอะด้วย มีอาหารกระป๋องพออยู่ได้10 วัน เก็บหินปูนแป๊บ เวลาไปหาหมอนะครับ ก็อย่าลืมมาเก็บในเกมนี้นะครับ หินปูนหินปูน เยอะคุณ level up แล้ว แล้วคุณจะ up อะไรดี เลือกทักษะได้เลยนะครับ อันแรกก็คือได้รับประสบการณ์มากขึ้น 5% เรียนเร็ว ไม่ไม่ไม่อันนี้นักตัดไม้คุณมีโอกาสเพิ่มขึ้น 2%ในการรับไม้พิเศษขณะตัด แล้วก็ผู้โชคดีคุณมีโอกาส 2%ในการปล้นพิเศษระหว่าง หาหีบ อะไรวะ เอาประสบการณ์แล้วกัน เราเป็นคนเรียนเร็วนะครับ เพราะเราไม่อยากเรียน block course นะฮะ เรียนทำไมก็ไม่รู้หลายชั่วโมงแทนที่จะ แพงก็แพงเนาะ อะไรอะภารกิจตัดไม้นะครับ ตัดไม้2ต้น เอ้า มีซอมบี้ด้วย มาดิ มาดิครับกำลัง โอ้ยเอ้ย โอ้โห ตีโคตรไกล ตีอย่างกว้าง ซอมบี้ตัวนี้ตีอย่างกว้าง ได้เชือกนะครับ ตัดต้นไม้ ได้ไม้สนมาแล้ว แล้วก็ตัดเผื่อไปอีกนะครับ เพราะว่าเกมนี้ยังไงก็ต้องใช้ไม้เยอะอย่างแน่นอน เหลือตอไว้ให้โพผุด เล่นอะไรกวางน้องโอ้น้องโอ้โหน้องรีบวิ่งเลยอ่ะพี่อยากจะกินเข่าซะหน่อยโหได้กินแต่เราเลยอ่ะ สร้างพื้นที่ไม้นะครับเราต้องพัฒนาบ้านให้ดีกว่านี้ที่เราอยู่มีกวางเดินผ่านทะลุไม้ตอนนี้สร้างได้แค่พื้นไม้นะครับทุกคนมี อะไรก็ไม่รู้นะครับมาทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นที่ปลูกผักยังไงก็ไม่รู้อะ มันเป็นขุยๆอ่ะเหมือนที่ปลูกผักแล้วก็สร้างกำแพงใช่ไหม สร้างตรงนี้แล้วเราจะเข้ายังไงวะเนี่ย ไหนทำไมไม่มีประตูให้สร้างอะทุกคนผมสร้างประตูไม่ได้ ประตูสร้างยังไง สร้างกล่อง โอเคแต่ผมจะเข้าบ้านยังไงนะครับผมไม่มีประตู กระโดดเข้าหน้าต่างเหรอ อ้าวเนื้อไข่วะเนี่ยโอ้เสร็จโจรนี่มันเนื้อกวางเนื้อเกรดเอกินไปเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับเราก็ทุบทิ้งไปเลยนะครับเราไม่เสียดายวัสดุ ลบเลยครับ เราจะเข้าประตูบ้านเพื่อที่จะ มีที่เข้านะฮะถ้าเราไม่มีที่เข้าเราก็จะไม่มีประตูบ้านนะครับ ภารกิจต่อมาเราต้องมาขุดแร่แล้วเราก็เจอซอมบี้สายปวดอีกแล้วมาโอ้โหตียังไกลเลยเราตีไกลไปไหมมาอ่ะย่อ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  อย่าหาทำนะครับอย่างนี้สำรวจพื้นที่ใกล้ๆดีกว่านะครับทุกคนมาตอนนี้เป็นที่เครื่องบินตกนะครับเราก็มาเก็บของที่นี่ให้เรียบร้อยนะครับซอมบี้เล่ร่อนอีกแล้วมือเอ้ย โอ้ยโอ้โหตียังไกลอีกแล้วเราตีไกลอีกแล้ว คือเราเล่นมุมเล่นอะไรกับซอมบี้เกมนี้ไม่ได้เลยตีโคตรไกลเลย เราก็ตีใกล้มากนะครับ รูทของดูซิว่ามีอะไรโอ้มีโทรศัพท์เครื่องนึงโทรเรียกพิซซ่าให้ทีเราหิวมากนะครับ เอาจริงๆนะถ้าแบตเหลือโทรหาความช่วยเหลือดีกว่านะครับอย่าหิวมากนะครับ เสียงใครไอวะ เย้ยมากันเต็มเลยโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากำลังฟาร์มของใจเย็น level up พอดีแล้วเรามีลูกหมาเฮ้ย ลูกหมา ลูกหัวไม่ได้เราต้องเก็บใส่ กระเป๋าแต่กระเป๋าเราเต็มทำไงดีครับ เราเมื่อเรามีลูกหมานะครับเราต้อง เห็นว่าเสบียงเป็นที่สำคัญที่สุดนะครับ ใช่ครับผมจะเอาน้องไปหาเสบียงนะครับนี่เป็นลูกหมาสายพันธุ์เซฟเพิร์ดนะครับมีความแข็งแรงและกล้าหาญมีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนแท้กับคุณและตามคุณไปทุกที่โอ้ my god เฮ้ย บันทึกไม่อยากเชื่อว่าเราจะทำเครื่องสับปะรังเคนี่กลับมาบินได้ ทีนี้ก็บินหนีจากสถานีแห่งซวยนี้กันเถอะ อาศัยอยู่ในป่ากับเจ้าขี้แยนี่มานานเกินไปแล้ว เฮนรี่บอกว่าเราเป็นนักบินที่มีประสบการณ์ โอเค แปลว่ากลับบ้านกันไปแล้วเหรอ แล้วผมก็กลับบ้านไม่ได้เพราะว่าของมันเต็ม ของมันเต็มกลับยังไงอ่ะ ถ้ากลับไปแล้วมันก็เขียนว่าถ้าคุณออกจากที่นี่ ของที่คุณพบมันจะหายไปเหมือนรีครับ เหมือน respawn ของ แล้วของเต็มจังเลยอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะ เอ้ย มีของตรงนี้ว่ะ ไม่ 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 อย่า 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 อย่านะ อย่า โอเค แล้วของตรงนั้นมันเอายังไงอ่ะทุกคน ผมก็เดินเลาะแผนที่จนจะสุดขอบแล้วเนี่ย มัน เดิน อ่ะ เดินอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค ไปที่ตอนที่ผมจัดของสำคัญสำคัญดีกว่า มากลับบ้านดีกว่าอ่ะ เอ้า ทางนี้กลับบ้านได้ เอ้ย โอ้ ทางนี้ก็เข้าบ้านได้นี่หว่า มีประตู2อัน มีประตู2ตู เครียดเลยชีวิตนี้ มีกวางด้วยนะครับ เราไม่ฆ่ากวางแล้วกัน แล้วเราไปดูดีกว่าว่าของจะยังอยู่ไหม ภาวนา โอ้โห ของยังอยู่ครับทุกคน คือที่มันบอกว่า ของมันจะ respawn มันจะ respawn เฉพาะ map ที่ มันเขาเรียกว่าไง map ที่มันมีทรัพยากรจำกัดอะ อย่างเช่น map ต้นสนหรือ map พวกหินปูนอะไรพวกเนี้ย ส่วน map เครื่องบินตกเขาไม่นับนะครับ สร้าง นี่ดีกว่า กรงสุนัขนะครับ ทำไมรู้สึกว่ากรงสุนัขจะใหญ่พอกับบ้านเลยวะเนี่ย โอ้โห อยากเข้าไปอยู่แทน มีของหลากหลายคูณ10มากที่ให้เลือกใส่กัน บอกได้เลยว่าฟาร์มจน น้ำตาไหลแน่นอน ตอนนี้เรามีของไม่มากนะครับ เรามีฟาร์มในอยู่หนึ่งหย่อมที่ผมทำเอาไว้ตั้งแต่เกือบต้นเกม แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย ไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาจริงๆ โอ้ ขุดแร่เหล็กด้วยนะครับ โอ้ ซอมบี้ตีโคตรไกลอ่ะ เกมนี้ก็ซอมบี้ตีไกลมาก ไปละ เก็บหินปูนไปหาหมอดีกว่า หมอบอกว่าเราต้องเสริมธาตุเหล็กครับ เนี่ย เสริมธาตุเหล็กอยู่ เล่นอะไรอีกอะเข้าบ้านสร้างโต๊ะสำหรับงานไม้ดูซิว่าเราจะสร้างตรงไหนดีในบ้านไม่ได้ เราต้องสร้างนอกบ้านนะครับ ทับประตูนี่ไปเลยบอกเลยว่าสะดวกสบาย สร้างข้างนอกพื้นไม้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสำหรับงานไม้มันก็เลยต้องเป็นไม้ๆนะครับ สร้างไปสำหรับ2อันเลยนะครับ2อันกับผีอันเดียวก็พอเปลืองเหล็ก แล้ว แปรรูปใช่ไหม แปรรูปจากไม้เป็นแผ่นไม้นะครับ และเราเอาแผ่นไม้ไปเป็น ต้นไม้ เราก็ได้เป็น มีภารกิจฆ่าหมาป่า3ตัวด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ขอเก็บของก่อน รูทของก่อน โอ้โห หมาป่ากับซอมบี้เยอะมาก เยอะแบบเยอะโคตรๆไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหน แล้วก็มีเต็นท์มีอะไรเพียบเลย โอ้ยหมาป่าอย่าจะ อย่ามานี่นี่แน่ นี่แน่ทุกคนเห็นจุดแดงๆในแมปใช่ไหมครับ นั่นแหละคือโควิดครับ ไม่ใช่หมาป่า <laughs> โควิดระบาดใหม่นะฮะ สายพันธุ์ใหม่ก็ระวังกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพดูแลร่างกายด้วยนะฮะ แล้วก็ อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท เพราะฉะนั้นก็ เอาบลูเบอร์รี่เก็บ เอากาวยูฮูเก็บ เอาถ่านเก็บ เอาเศษเหล็กเก็บนะครับ ก็ต้องฟาร์มของที่นี่อีกแล้วสินะ เดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จ เดี๋ยวก็ตัดมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนคง ไม่อยากดูว่าผมแวะแค่ไหนนะครับ เพราะเฮ้ยหมาป่ามาอย่ากำลังจะตัดไปเลย นี่ นี่ไอหมาป่า นี่หมาวัดปะ ไป เฮ้ยเวลฟรีเว้ยโอ้ยหมาป่าหมาป่าอย่าสิมาที่ นี่แหละจะเอาเวลฟรีจะเอาเวลฟรีมา ติดเต็นท์ทำอะไรเราไม่ได้ สงสัยซอมบี้มันจะมันจัดนะครับ อุ๊ยบันทึกฉันอยากไปที่โมเทิลแต่แฮร์รี่เกียวกล่อมหรือทุย แค่บันทึกบ่นเฉยๆครับไม่มีอะไร ก็ขี้เกียจอ่านแล้วกันเนาะ skip ทุกคนช่องเก็บของผมไม่พอแล้วผมก็โดนซอมบี้แล้วก็หมาป่าไล่ไม่นะ มา อย่าให้ผมต้องทำอย่างนี้ผมไม่อยากให้ของรีของโคตรดีเลยบอกตรง ของดีมากแต่โอ้โห เอ้ยกลับบ้าน เรียบร้อยของรี หมดกันชีวิต